สวัสดีครับ Bangkok E-bike นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำตัวแบตเตอรี่เป็นเคส เกาะ frame สไลด์ข้างตัวใหม่ของเรานะฮะ รูปทรงก็จะดูปราดเปรียวนิดนึงนะครับ ตัว BMS ของ control จ่ายไฟตัวนี้ก็อยู่ข้างหลังในฐานเนาะ ทำให้เคสแบตเตอรี่ตัวนี้ค่อนข้างจะ compact นะครับ มาดูตัวนี้ก่อนดีกว่านะฮะ เมื่อเปรียบเทียบกับตัวก่อนของเรา อันนี้คือตัวก่อนเนาะ แบตเตอรี่ที่ทรงเป็นลักษณะนี้นะครับ ข้อเสียของมันคือว่าเมื่อรวมกับรางแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างสูงเนาะ จริงๆแล้วเนี่ย อันนี้มันยังไม่รวมรางนะครับ แต่เมื่อใส่รางเข้าไปนอกจากมันสูงแล้วเนี่ย เวลาถอดเราต้องดึงออกมาข้างหน้าเนาะทำให้ระยะ frame สามเหลี่ยมเนี่ย มันก็จะต้อง ใหญ่หน่อย จักรยาน frame สามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ย จะไม่สามารถติดตั้งแบตลักษณะนี้ได้ แต่สำหรับเคส battery ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ข้อดีของมันก็คือว่าตัวนี้คุณเห็นรอยต่อตรงนี้ไหมเนี่ยคือฐานและเนี่ยคือเคส มันจะสไลด์ข้างออกมาได้นะครับทำให้มันประหยัดพื้นที่นะฮะ ก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ โอเค วิธีก็คือคุณ ใช้กุญแจเนาะไข นะครับ บิด ปุ๊บปลดล็อก พอปลดล็อกเสร็จสามารถสไลด์ ออกได้เลย เมื่อคุณปลดมันเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสไลด์อย่างนี้ ได้เลย เห็นไหม แค่นั้นเอง แปลว่าทำให้วิธีการใส่แบตเตอรี่ของคุณในรถ frame จักรยานนะครับ มันจะกลายเป็นว่าง่ายขึ้น แล้วก็ ทำให้มันเล็กมากเนี่ย ใส่แล้วก็ แค่นี้เองนะครับ ไม่เปลืองพื้นที่เนาะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่เซลล์ซัมซุงนะครับ บรรจุอยู่ข้างในนะฮะ ของแท้แน่นอน 10.5 แอมป์ hour นะครับ มีตัวไฟเช็คสถานะ แบบขั้นต้นว่าแบตมีแบตหรือเปล่านะครับ 2 ก็คือว่า ตัวนี้มีแท่น รูใส่ที่ชาร์จ และฟังก์ชันที่สำคัญคือว่ามีรูUSB อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เนี่ยมันจะปล่อยไฟ 5 โวลต์ออกมา ฉุกเฉินคุณก็ชาร์จไฟแบตเตอรี่ มือถือได้นะครับ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นกุญแจ เอาไว้ล็อก เพื่อความปลอดภัยเนาะ ก็จะไม่มีใครสามารถเอาไอ้ตัวนี้ของคุณไปได้นะครับ ข้างล่างเป็นฐาน เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันเล็กและ compact มาก เมื่อเทียบกับตัวนี้ เห็นไหม ตัวนี้นะครับ นี่คือฐานของมันเนาะ เห็นไหม คุณเห็นไหมว่า ขนาดมันค่อนข้างจะใกล้เคียงกัน แต่วิธีการเอาออกของตัวนี้ต้องดึงมาข้างหน้า สึดนะครับ แล้วก็ค่อยเอาออก แต่ตัวนี้ จะสามารถสไลด์ข้างได้นะครับ นั่นเองนะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้มาพร้อมกับตัวที่ชาร์จด้วยนะครับ พร้อมครบเซตเลยนะครับ ก็สนใจแบตเตอรี่ตัวนี้นะครับ ติดต่อ Bangkok E-Bike ได้เลยนะครับ ในตามเบอร์โทรที่ขึ้นนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ Bangkok E-Bike เรามีบริการรับติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้าบนจักรยานของคุณนะครับ สนใจข้อมูลของสินค้าติดต่อสอบถามว่ารุ่นไหนเหมาะกับคุณของคุณติดได้หรือไม่ควรจะมีแบตเตอรี่ขนาดใหญ่เท่าไหน ระยะทางของคุณต้องการไกลเท่าไหร่หรือความเร็วสูงสุดของคุณต้องการไปเร็วแค่ไหน ติดต่อเรามาได้เลยนะครับ ที่ Bangkok E-Bike ตาม contact ด้านล่างนี้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ